Hola undeso, hola osakado, soy Anthony Posil, <laughs> Fomucho Uruyo จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกวด Miss Universe เนาะเราได้คนที่มงแล้วนะ1คนแล้วก็ความภาคภูมิใจของคนไทยนะดีใจมากเลยกับน้องแอนโทเนียนะคว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาในรอบ35 ปีเนี้ยเราไม่เคยเข้าใกล้มงกุฎขนาดนี้มาก่อน ข้ามเรื่องมงกุฎไปเจ้าของ องค์กร Miss Universe นะหรือ MUO Miss Universe Organization ก็คือคุณแอนนะคุณแอนเนี่ยเอา JKN ไป acquire MUO ครับซึ่ง Miss Universe Organization เนี่ยจะได้ทั้งหมด3แพลตฟอร์มด้วยกันนั่นก็คือ Miss Universe เนาะที่เพิ่งประกวดจบไป Miss Teen USA แล้วก็ Miss USA ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็น property ของ MUO แต่ณปัญหาณขณะนี้เลยเนี่ย JKN กำลังประสบปัญหาใหญ่ครับสำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องของหุ้นกู้ณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ้น Stark หุ้นมอเนาะมันขาดทำให้คนเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือในตลาดหลักทรัพย์พอคนขาดความน่าเชื่อถือในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เกิดอะไรขึ้นมันไม่ดีนะต่อภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์ มันทำให้ตลาดทุนเราเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือใครจะกล้าเอาเงินไปลงนึกออกไหมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสสำคัญนะครับนั่นก็คือ JKN เนี่ยปกติเวลาที่เราไปดูหุ้นกู้เนี่ยมันก็คือสภาพเหมือนกับ เราเอาเงินไปให้เขาแล้วเราได้ดอกเบี้ยมากกว่าพวกฝากประจำหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการ เขาเรียกว่าอะไรอะในการออมเงินอะทำนองนั้นไม่ใช่ออมเงินในการลงทุน หุ้นกู้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนเนาะบางทีเขาก็ออกหุ้นกู้มาให้อัตราดอกเบี้ย 5% บ้าง 8% อะไรมันก็ทำนองนี้แหละเราก็เอาเงินไปลงเนาะตามหุ้นกู้ต่างๆที่เขาออกมาทีนี้เนี่ย หุ้นกู้เนี่ยมันก็อาจจะเหนื่อยบริษัทคนที่ทำธุรกิจอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะทุกวันนี้ก็เหนื่อยเนาะเพราะว่ามันมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปค่อนข้างสูงทีนี้การขึ้นดอกเบี้ยในเชิงนโยบายเนี่ยพอมันบินขึ้นไปสูงแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนของหุ้นกู้เนี่ยแพงขึ้นไปอีก อันนี้ข้ามไว้ก่อนเอา JKN ก่อนนะ JKN เนี่ยสรุปไล่เรียงง่ายๆนั่นก็คือว่าก่อนหน้านี้ JKN เนี่ยเขามีหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้เขาเนี่ยออกมาทั้งหมด7ชุดนะรวมมูลค่าเนี่ย 3,360 ล้านเยอะนะ 3,360 ล้านหุ้นกู้ที่มีปัญหา ที่คุณแอนออกมาพูดว่ามันเป็น liquidity mismatch นั่นก็คือกระแสเงินสดเนี่ยจ่ายไม่พอ ก็คือ เป็นหุ้นกู้ชุด JKN 239A ไอชุด JKN 239A เนี่ยก็ต้องบอกว่า มีการพูดคุยกันเพื่อไม่ให้หุ้นตัวอื่นเนี่ยขอ default เมื่อเราผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ตัวแรก เขาก็มีการไปพูดคุยโดยการว่าอาจจะนัดชำระหนี้เมื่อไหร่ให้ดอกเบี้ยเพิ่มเติมมากขึ้นจากนั้นเนี่ย มันเริ่มไม่สถานการณ์ทางการเงินไม่ work ก็เลยมีการไปยื่นต่อศาลนะครับก็เป็นศาลล้มละลายกลางทีนี้เนี่ยศาลล้มละลายกลางเนี่ยพอไปยื่นเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะ ต้องพิจารณา การพิจารณาของเขาเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาอีกทีหนึ่งเนี่ย ไต่สวนมูลฟ้องอ่ะน่าจะช่วงวันสิ้นเดือนของเดือนมกราคมนะครับ ทีนี้เนี่ยสถานะของหุ้นกู้ 3,000 กว่าล้านเนี่ย เจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเมื่อยื่น สถานะกับศาลไปแล้วเนี่ยจะตกเขาเรียกว่าเป็น อัตโนมัติเลยก็คือ auto stay เป็น automatic stay นะก็คือพักชำระหนี้อัตโนมัติ ก็คือไม่สามารถทวงหนี้อะไรได้จนกว่าจะมีคำสั่งศาลออกมาพอนึกออกเนาะซึ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า กระบวนการ มันเป็นไปมันจะมี2แบบ1คือศาลอนุมัติแผนฟื้นฟูเขาก็จะต้องทำตามแผนไปแล้วก็จะใช้หนี้อะไรกันก็ว่ากันตามแผน จะ8ปี10ปีหรืออะไรอย่างนี้เจ้าหนี้ก็ต้องรับสภาพนั้นไปซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหนี้อ่ะเขารู้แล้วว่า JKN มีแผนว่าจะชำระหนี้คืนภายใน8ปีแต่มันนานเกินไงเขาก็บอก3ปีได้ไหมนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็ไม่แมทช์กัน JKN ก็เลยไปยื่นต่อศาลเลยทีนี้เนี่ยไปยื่นต่อศาลปุ๊บอย่างที่บอกเนาะ automatic stay แปลว่าเขาก็ได้รับการพักชำระหนี้แบบอัตโนมัติทีนี้เนี่ยพอมันก็ส่งผลอะไรมันก็ส่งผลให้ JKN ออกมาแจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์วันนี้ หลายๆประเด็นส่งสัญญาณไปกับเจ้าหนี้ข้อแรกก็คือว่า ศาลเนี่ยตัดสินมันมีอยู่2แบบอะเธอ แบบแรกก็คืออนุมัติตามแผนก็ทำตามแผนไปแต่ถ้าไม่อนุมัติล่ะ ถ้าไม่อนุมัติตามแผนแปลว่าอะไรมันมีการฟ้องร้องกันล้มละลายล้มละลายเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ความเหนื่อยคืออะไรรู้ไหม60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของบริษัท JKN เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนสินทรัพย์มีตัวตนคืออะไรเช่น แก้วแหวนเงินทองตึกราบ้านช่องที่ดินอันนี้มีตัวตนสามารถเอาไปแปลสภาพเป็นเงินได้แต่60 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะของบริษัท JKN เป็นบริษัทเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเธอเป็นลิขสิทธิ์เพลงอ่ะเธอจะเอาไปทำอะไรล่ะ เธอก็ต้องเอาไปขายกับช่องกับแพลตฟอร์มกับอะไรต่างๆที่จะเอาสิ่งนี้ออกไปถูกไหมหรือเธอมีอะไรเธอมีลิขสิทธิ์ Miss Universe เธอก็ต้องเอา Miss Universe นิการากัวของเธอเนี่ยที่เข้าประเทศไม่ได้ของเธอเนี่ยเอาไปเธอจะเอาพรีเซนเตอร์ไหม เอาพรีเซนเตอร์ไหม ประเทศไหนจะเอาบ้าง เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ความน่าเสียดายเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย MUO ต้องเช็คให้หนักเลยเพราะอะไรรู้ไหม แต่มันไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปแล้วกัน ประเด็นก็คือว่า 3,000 กว่าล้านเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันก็ถ้าสมมุติว่า ศาลไม่อนุมัติ สภาวะก็จะแย่เลย ก็ต้องปิดกิจการล้มละลาย สินทรัพย์ทั้งหมดก็จะต้องถูกอายัดยึดฟ้องร้องอะไรกันต่างๆ นานา นางงนางงามก็งงกันแล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าต้องมาติดตามดูนะครับว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องว่า นางงามมงไม่มงมีผลยังไงกับ JKN